สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ พูดถึงเวลาเรามีอาการป่วยหรือไม่สบาย แน่นอนล่ะ ไม่ว่าจะใช้วิธีการในการรักษาด้วยตนเองหรือไปหาหมอ หลักใหญ่ใจความสำคัญคือเราจะต้องกินยาให้ถูกต้อง กินยาให้ถูกวิธี เราถึงจะหายจากอาการป่วยได้เร็วนะคะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากินยาแบบผิดวิธีและไม่ถูกต้อง ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่อาการป่วยที่เป็นอยู่จะไม่หายเท่านั้นนะ แต่อาจจะส่งผลกระทบอื่นๆต่อสุขภาพ แล้วอาจจะลุกลามบานปลายรุนแรงถึงขั้นทำให้เราเสียชีวิตได้เลย ดังนั้นวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเคล็ดลับวิธีการกินยาให้ถูกต้องว่าควรจะกินอย่างไร ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
การใช้ยาไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เราก็อาจจะพบได้ในทุกวัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ควรได้รับการดูแลจากผู้ใหญ่ วัยผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานคอยดูแลใกล้ชิด อาจจะมีอาการหลงลืม สายตาไม่ดี หยิบยาถูกบ้างผิดบ้าง หรือแม้กระทั่งวัยรุ่น วัยทำงาน บางครั้งเจ็บป่วยแต่ไม่อยากไปหาหมอ ก็มักจะซื้อยามาทานเอง แบบนี้เนี่ยมีความเสี่ยงทานยาผิดวิธีก็เป็นได้ค่ะ หลักการใช้ยาให้ปลอดภัยต่อสุขภาพก็มีข้อควรรู้และข้อควรปฏิบัติดังนี้นะคะ สอบถามข้อมูลจากแพทย์หรือเภสัชกรก่อนการใช้ยา ทั้งวิธีใช้ยา เช่น กลืนยาพร้อมกับการดื่มน้ำ เคี้ยวยาให้ละเอียดก่อนกลืน ทายาบางๆ เฉพาะบริเวณที่เป็น หรือนวดจนตัวยาซึมเข้าสู่ผิวปริมาณและเวลาในการใช้ยา เช่น กินวันละกี่ครั้ง ช่วงเวลาใดบ้าง ครั้งละกี่เม็ดหรือกี่ช้อน กินติดต่อกันนานเท่าไหร่ ถ้าหากว่าลืมกินควรทำอย่างไร ข้อควรระวังในการใช้ยาก็เช่น ไม่ควรจะกินยานี้ร่วมกับยาอาหารเสริมหรืออาหารชนิดใด หรือยาบางชนิดอาจทำให้ง่วงนอน จึงไม่ควรขับรถหรือทำงานที่ใช้เครื่องจักร ผลข้างเคียงจากการกินยา และหากเกิดผลข้างเคียงควรทำอย่างไรอาการแบบไหนที่ควรต้องไปพบแพทย์ นอกจากนี้การใช้ยาให้เหมาะสมกับปัจจัยด้านสุขภาพก็ถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราควรจะแจ้งให้แพทย์หรือเภสัชกรทราบเกี่ยวกับอาการของโรคและระยะเวลาที่เป็น ถ้าเกิดมีประวัติแพ้ยา มีโรคประจำตัว และกำลังใช้ยา สมุนไพร อาหารเสริม หรือสารเสพติดชนิดใดอยู่ ก็ควรแจ้งให้แพทย์หรือเภสัชกรทราบเช่นกันค่ะ โดยทั่วไปแล้วยาที่แพทย์สั่งจ่ายก็มักจะระบุปริมาณและระยะเวลาการกินไว้ที่ฉลาก แต่กรณีที่ซื้อยามากินหรือใช้เอง ก็ควรจะให้เภสัชกรเขียนปริมาณและระยะเวลาการกินยาที่ฉลาก หรือจดข้อมูลยาเอาไว้เองเพื่อป้องกันการลืมและการใช้ยาผิดค่ะ ใช้ยาให้ถูกขนาด การกินยาเกินขนาดนั้นอาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้นะคะ ปริมาณและระยะเวลารวมถึงระยะห่างในการกินยาแต่ละชนิดจะแตกต่างกันค่ะ เราควรใช้ตามที่แพทย์หรือเภสัชกรแนะนำเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ยาพาราเซตามอลขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม ผู้ใหญ่ที่มีน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัมขึ้นไป ก็ให้กินได้ครั้งละไม่เกิน สอง เม็ด หรือ หนึ่งพัน มิลลิกรัมรวมไม่เกินวันละ สี่พัน มิลลิกรัม แล้วก็ให้เว้นระยะห่างของการกินยาแต่ละครั้งอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงค่ะ การใช้ยากับเด็ก เราควรต้องสอบถามแพทย์ หรือเภสัชกรเกี่ยวกับขนาดยาที่เหมาะสม คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรจะซื้อยาให้เด็กกินเองนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปี นอกจากนี้ก็ไม่ควรจะให้เด็กกินยาในปริมาณเดียวกับผู้ใหญ่ด้วย เพราะการดูดซึมและการขับถ่ายยาออกจากร่างกายของเด็กจะแตกต่างจากของผู้ใหญ่ค่ะ หลายคนมักจะหยุดยาเองเมื่อเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้ว แต่ว่ายาหลายชนิดเนี่ยไม่ควรจะหยุดใช้เองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ยาปฏิชีวนะควรจะกินติดต่อกันจนหมดตามที่แพทย์สั่ง เพื่อป้องกันการดื้อยา รวมทั้งผู้ใช้ยารักษาโรคประจำตัว เช่น โรคความดันโลหิตสูง และโรคทางจิตเวช ไม่ควรหยุดใช้ยาเอง เพราะอาจทำให้อาการกำเริบได้ เก็บยาให้เหมาะสม จะช่วยคงประสิทธิภาพของยาไม่ให้เสื่อมก่อนหมดอายุ และป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพจากการกินยาที่เสื่อมสภาพ ยาแต่ละชนิดจะมีวิธีการจัดเก็บที่แตกต่างกัน โดยทั่วไปควรจะเก็บยาในที่แห้ง ในอุณหภูมิห้อง หรือประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เก็บในที่แสงแดดส่องไม่ถึง และเก็บยาให้พ้นมือเด็กและสัตว์เลี้ยง แต่ยาบางชนิดเช่นยาหยอดตา ควรต้องเก็บในตู้เย็นค่ะ ดังนั้นก็ควรจะสอบถามแพทย์หรือเภสัชกรเกี่ยวกับการเก็บยาอย่างเหมาะสมด้วย หลังจากที่ใช้ยาก็ควรต้องเก็บยาในซองยา หรือกล่องยาที่ปิดมิดชิด ไม่ควรจะกินยาที่เปิดไว้นานแล้ว โดยเฉพาะยาน้ำ และหมั่นตรวจสอบวันหมดอายุของยาด้วย นอกจากนี้บางรายก็อาจจะเกิดอาการแพ้ยา ซึ่งเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมีปฏิกิริยาต่อต้านยา ทำให้มีผื่นคันที่ผิวหนัง เคืองตา น้ำตา และน้ำมูกไหล ใบหน้าบวม และมีไข้ แต่บางคนอาจจะเกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง เช่น คลื่นไส้อาเจียน เวียนศีรษะ หายใจลำบาก ชัก และเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ถ้าหากมีอาการเหล่านี้แล้วก็ควรต้องหยุดใช้ยา และไปพบแพทย์ทันทีค่ะ การกินยาอย่างถูกต้องตามหลักการใช้ยา นอกจากจะช่วยให้การรักษาโรคมีประสิทธิภาพแล้ว ก็ยังช่วยป้องกันการเกิดอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาอีกด้วย ดังนั้นก่อนใช้ยาทุกชนิด เราควรต้องปรึกษาแพทย์และเภสัชกรก่อนเสมอค่ะ โดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัว ควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อนการใช้ยา และถ้าหากมีอาการผิดปกติใดๆหลังจากที่ใช้ยา ควรต้องไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจและรับการรักษาต่อไปค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้นะคะอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาเชิดชูคนที่ทำดีมีคุณธรรม และให้การช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เพื่อที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนทำความดีนั่นเองสังคมของเราจะได้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องราวของคนต้นแบบที่อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รู้จักในวันนี้มีเรื่องราวอย่างไรบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทำดีค่ะ
กุสินาราหรือกุสินครรัฐอุตตรประเทศสาธารณรัฐอินเดีย สังเวชนียสถานแห่งที่สี่ในสมัยพุทธกาล เป็นเมืองเอก หนึ่งในสองของแคว้นมัลละ ตรงข้ามฝั่งแม่น้ำคู่กับเมืองปาวะ ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน และเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระโคตมะพุทธเจ้า ความหนาแน่นของประชากรชาวอินเดียมากที่สุดเป็นอันดับสองของโลกทำให้ยังมีผู้คนอีกจำนวนมากยังคงเดือดร้อน ลำบาก และการเจ็บไข้ได้ป่วยยังคงยากในการเข้าถึงสถานพยาบาล และเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ยากไร้ให้มีลมหายใจต่อชีวิตอยู่ได้ นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสถานพยาบาลกุสินารา โดยวัดไทยกุสินารา ซึ่งสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในแดนพุทธภูมิอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แรกเริ่มเดิมทีเป็นเพียงมุมเล็กๆที่ตั้งขึ้นเพื่อแจกจ่ายยา โดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุเอ็ด คชเสนี เป็นโยมอุปถาก จากนั้นคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ได้ร่วมมือกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงนิวเดลี สมัยพณท่านทวัชชัยทวีศรี อดีตเอกอัครราชทูต ได้ริเริ่มเชิญมูลนิธิฮานนามซิง ฮาอันกอ สัจเทพ มีคุณกรูมักซิง สัจเทพ คณบดีชาวไทยอินเดีย ซึ่งมีคลินิกการกุศลที่นครกรุงเดลีอยู่แล้ว ให้มาตั้งคลินิกที่วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช เพื่อดูแลรักษาพยาบาล และสงเคราะห์การรักษาพยาบาลแก่สาธารณชนผู้ด้อยโอกาส และขาดกำลังทรัพย์ ต่อมามูลนิธิสถานที่ไม่ตั้งอยู่ในความประมาท คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยศรีปทุม ได้เดินทางมาไหว้พระปฏิบัติธรรมที่วัดไทยกุสินารา และได้เห็นพ้องต้องกันว่า การตั้งคลินิกแห่งนี้มีประโยชน์ใหญ่หลวงนัก จึงเสนอให้ขยายกิจการออกไปเป็นสถานพยาบาล เพื่อรองรับชาวไทยที่มาแสวงบุญ และเป็นผลดีต่อการฟื้นฟูพระศาสนา รวมถึงเป็นการบำเพ็ญประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ จึงได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้น
อาตมาได้อยู่ตรงที่สถานที่ปรินิพพาน เห็นถึงความสำคัญของลมหายใจ การที่ลมหายใจจะหมดลมหายใจเนี่ยมันชั่วแวบเดียว ฉะนั้นการที่เราได้ดูแลลมหายใจสามารถรักษาลมหายใจให้คนที่นั่น เป็นบุญกับคนที่ได้ทำและต่อชีวิตให้คนที่เข้ามารักษาการพยาบาลสาธารณสุขของคนอินเดียยังเข้าไม่ถึง เคยถามคนว่าทำไมคุณถึงผ่านโรงพยาบาลมาหลายโรงพยาบาล มาที่นี่เพราะอะไร เขาให้คำตอบว่าเขาได้ยาดี เขาได้หมอดีจากการรักษาที่นี่ไม่ใช่เฉพาะคนท้องถิ่น แต่คนนอกเขตที่มาจากไกล และสิ่งที่สำคัญคือเป็นการเผยแผ่ฮานพระศาสนาในต่างประเทศ ทำให้คนได้รู้จักพระพุทธศาสนา และทำให้คนได้รู้จักน้ำใจของคนไทย
ปัจจุบันสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก ประกอบด้วย ห้องตรวจ ห้า ห้อง ห้องเอ็กซเรย์ ห้องอัลตราซาวด์ ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์เลือด ห้องกายภาพบำบัด คลินิกพิเศษเฉพาะทาง ห้องฝึกปฏิบัติสมาธิสมดุลกายจิต ห้องพักแพทย์อาสาสมัครปฏิบัติงาน ห้องพักฟื้นชั่วคราวพระเถระผู้ใหญ่ ห้องปฐมพยาบาลพักฟื้นสำหรับผู้เดินทางมาแสวงบุญ โดยการให้บริการแก่ผู้ป่วยทุกเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา และวรรณะ ทั้งในเขตพื้นที่โดยรอบและเมืองใกล้เคียง เช่น โครัคปู หรือแม้แต่เมืองที่อยู่ไกลออกไป เช่น ไวสาลีเป็นต้น โดยคิดค่าบริการเพียง สิบสอง รูปี หรือ หก บาท รักษาทุกโรค และทุกวันพระ และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันเฉลิมพระชนมพรรษา เปิดรักษาฟรี โดยมีพระวิเทศวชิรยานวิ รักษาการเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชเป็นผู้บริหารและดูแล
ขอเชิญชวนโยมทั้งหลาย ร่วมบุญ การสร้างโรงพยาบาล ที่ประเทศอินเดียเมืองพุทธภูมิที่จริงการ บริจาคเงินการสร้างโรงพยาบาลเนี่ย ทำที่ไหนก็ถือว่าเป็นบุญทั้งนั้น แต่บัดนี้อยากเชิญชวนให้คน ทำที่สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพานฉะนั้นการได้บริจาค ทำบุญที่นั่นก็มีความเชื่อว่าเป็นการต่ออายุ ของคนที่บริจาคได้อานิสงส์ก็คือได้มีอายุและเป็นการรักษาธาตุขันธ์ เป็นการไม่เจ็บไม่ป่วยและมีความเจริญในทางร่างกายและจิตใจและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้บูชาองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าณสถานที่ที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน
ทั้งนี้เปิดโอกาสให้สาธุชนได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโรงพยาบาลกุสินารา ผู้ที่สนใจสมทบทุนการสร้างสามารถร่วมได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า มูลนิธิวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช หรือธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ ชื่อบัญชีวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าว รวมถึงเทรนด์ที่น่าสนใจที่คุณไม่ควรพลาด ติดตามไปด้วยกันในช่วงสถานการณ์ข่าวรอบวันค่ะ
ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สลานลม ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ และนางสาวสุรีวรรณ นาคาสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ลงนามบันทึกความเข้าใจ ความร่วมมือทางวิชาการ เรื่องการพลิกโฉมคุณภาพการศึกษาไทย ด้วยการพัฒนานวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมผู้เรียน เป็นการดำเนินงานในรูปแบบของการประสานงานความร่วมมือ โดยตระหนักถึงความสำคัญและประโยชน์ของการศึกษาที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน วิเคราะห์นโยบายด้านการศึกษาที่จะดำเนินการปฏิรูปการศึกษาและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต เน้นการส่งเสริมให้เป็นคนดี มีวินัยภูมิใจในชาติ รวมทั้งเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนตามความถนัด กระจายอำนาจการศึกษาให้ผู้เรียนได้เข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึง และต่อยอดพัฒนาความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของโลกสมัยใหม่ รวมถึงการพัฒนาการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพส ไฟว์ Step นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ของครูที่นำไปสู่การยกระดับคุณภาพของผู้เรียนให้มีความถนัดในทักษะความฉลาดที่แตกต่างกัน เช่น ชิ้นงาน โครงงานนวัตกรรม จนส่งผลให้ผู้เรียนทุกคนสามารถพัฒนาเป็นนวัตกรได้ตามที่ยุทธศาสตร์ชาติกำหนดไว้
เด็กที่จบไปแล้วตกงาน คือทุกองค์กรในขณะนี้ในภาคเอกชนนะครับ เขามีการทดสอบ มีการผ่านการสอบวัด ด้วยคอนเทนต์เนื้อหาและสัมภาษณ์ แค่เขามีคำถามสองสามคำถามเท่านั้น เด็กไม่มีความคิด ในเรื่องของการที่ประยุกต์ apply ออกไปเลยเนี่ยเขาก็ไม่เอาแล้ว เพราะเขามีระดับแค่แรงงานเท่านั้นเอง สิ่งที่เขาเรียนมาเขาลืมหมดแล้ว นะครับ เพราะเขาก็สัมภาษณ์ตอบไปเท่าที่เขาพอจะตอบได้ เพราะเด็กจำนวนมากจึงสูญเสียโอกาสในการทำงานที่ดีๆ ทั้งที่ตอนเรียนนี่เก่ง นะฮะแต่ความจำมันลืมมันเป็นระยะสั้น มันจึงลืมหมดแล้ว และคำถามที่ หน่วยงานเหล่านี้ถาม ก็ไปถามให้สอดคล้องกับงานของเขา แต่เด็กเราไม่มีหลักการไม่มีกระบวนการ จึงไม่สามารถเอาไปสอดแทรกในทุกๆเรื่องได้ เพราะจำมาเฉพาะเรื่องเฉพาะทาง แล้วก็ลืมไป
นายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวว่าได้ร่วมมือกับเครือข่ายเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัส เอช เอ็ม พี วี ทางห้องปฏิบัติการโดยการตรวจสารพันธุกรรมของไวรัสด้วยวิธี Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ ในกลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่และปอดบวมจากโรงพยาบาลเครือข่ายทั่วประเทศพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัส เอช เอ็ม พี วี ตลอดทั้งปีโดยเฉพาะเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัส เอช เอ็ม พี วี ตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในฤดูฝนจนถึงฤดูหนาว พบผู้ป่วยติดเชื้อสูงสุดในเดือนมกราคม จากนั้นพบการติดเชื้อลดลงอย่างชัดเจน ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จนถึงเมษายน มีผู้ป่วยติดเชื้อร้อยละ สองจุดเก้า จากจำนวนตัวอย่างเฝ้าระวังโรคระบบทางเดินหายใจ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบห้า ตัวอย่าง ส่วนมากพบในเด็กเล็กช่วงอายุ ศูนย์ถึงห้า ปี ซึ่งการรักษาส่วนใหญ่เป็นไปแบบประคับประคองตามอาการ ไม่มีอาการร้ายแรง สามารถหายเองได้ พร้อมแนะนำให้ประชาชนป้องกันตัวเอง เช่นเดียวกับโรคทางเดินหายใจอื่นๆ ด้วยการดูแลร่างกายให้แข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่สะอาด ปรุงสุก กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือให้สะอาด หากมีอาการไอเจ็บคอ ให้สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการไอหรือจาม และสถานที่ที่มีผู้คนหนาแน่น เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไปสู่คนอื่น เภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาแนะนำผู้บริโภคในการเลือกซื้ออาหารและขนมในเทศกาลตรุษจีนโดยเฉพาะอาหารสดปรุงสำเร็จขนมขบเคี้ยวที่วางจำหน่ายตามร้านอาหารซึ่งส่วนใหญ่มักมีรสชาติหวานมันเค็มโดยได้แนะนำทริคสามรสคือรสหวานรสมันรสเค็มเพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ลดหวานกรณีซื้ออาหารและขนมสำเร็จรูปเน้นลดปริมาณแป้งและน้ำตาลเน้นผักผลไม้ที่ไม่มีรสหวานลดมันเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมันรับประทานเนื้อสัตว์ไขมันน้อยปรุงอาหารด้วยวิธีนึ่งต้มและลดเค็มปรุงอาหารในปริมาณที่พอเหมาะปรุงรสเค็มน้อยลดการใส่ซอสและเกลือจิ้มน้ำจิ้มซีอิ๊วปริมาณไม่มากจะช่วยลดปริมาณโซเดียมห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี เอส
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพและสิ่งที่มาประยุกต์ใช้ได้กับการดำเนินชีวิตแบบนี้เนี่ยติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอ TNN ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ